ตอนที่ 72 ใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คือบริษัทสี่หรือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาไม่เคารพไม่ยำเกรงในพระบรมศาสดาในพระธรรมในพระสงฆ์ในการศึกษา และในสมาธิส่วนธรรมอีก5ประการซึ่งมีนัยยะตรงข้ามกันนั้นย่อมเป็นไปเพื่อความมั่นคงแห่งพระสัทธรรมโดยแท้ คือบริษัทสี่หรือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาไม่เคารพไม่ยำเกรงในพระบรมศาสดาในพระธรรมในพระสงฆ์ในการศึกษา และในสมาธิส่วนธรรมอีก5ประการซึ่งมีนัยยะตรงข้ามกันนั้นย่อมเป็นไปเพื่อความมั่นคงแห่งพระสัทธรรมโดยแท้
พระอานนท์กล่าวต่ออีกว่าท่านผู้เจริญเกียรติคุณของพระมหากัสสปะนั้นยังมีอีกมากมายนักแต่ตอนนี้จวนจะได้เวลาที่พระบรมศาสดาจะทรงประทานโอวาทแก่เหล่าภิกษุแล้วพระอานนท์กล่าวถึงเพียงนี้แล้วเสียงระฆังอันเป็นสัญญาณก็ดังกังวานขึ้นมาทั่วเวฬุวนารามสาวกทั้งสองของพระพุทธเจ้าต่างก็ชื่นชมซึ่งกันและกันจากนั้นพระอานนท์ก็รีบกลับสู่สำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยในวันนั้นมีภิกษุชาวปาวาประมาณ30รูปได้เดินทางมาถึงเวฬุวนารามทันเวลาฟังพระพุทธโอวาทพอดีภิกษุเหล่านี้ล้วนอยู่ป่าเป็นวัดถือธุดงค์ข้อบิณฑบาตเป็นวัดปฏิบัติ ถือการใช้ผ้าบังสุกุลอย่างเดียวและใช้เฉพาะผ้าสามผืนภิกษุเหล่านั้นยังมีกิเลสเป็นเครื่องร้อยรัดอยู่ไม่คลายพระสักยมุนีทอดพระเนตรภิกษุเหล่านั้นแล้วทรงดำริว่าธรรมเทศนาอะไรหนอจะเหมาะสมแก่พวกเธอทรงพิจารณาเห็นอนมตักสังยุตธรรมหรือประมวลเรื่องสังสารวัฏอันมีเบื้องต้นและเบื้องปลายรู้ไม่ได้นั่นกูแลเหมาะสมอย่างยิ่งจึงตรัสพรรณนาถึงความยืดยาวแห่งสังสารวัฏและความทุกข์ทรมานในระหว่างท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏนั้นต้องหลั่งเลือดในสภาวะต่างๆมากมายในชาติภพทั้งที่เป็นมนุษย์และเป็นสัตว์เดรัจฉานทรงสรุปให้ เห็นเป็นที่น่าสังเวชสลดใจควรพยายามเพื่อพ้นไปเสียเมื่อจบกระแสพระพุทธดำรัสภิกษุชาวปาวาทั้ง30รูปพอใจในพระพุทธภาษิตจิตหลุดพ้นจากอาสวะทั้งปวงเป็นพระอรหันต์ในที่นั้นเองตลอดเวลาที่พระศาสดาประทับบอยู่ที่เวฬุวันนั้นท่านราศีดามัตได้ไปฟังพระธรรมเทศนาทุกวันในเวลาตอนเย็นเสร็จแล้วก็เข้าเฝ้าพระบรมศาสดาบ้างแวะไปสนทนากับพระมหาสาวกเช่นพระสารีบุตรพระอานนท์บ้างหมุนเวียนเปลี่ยนไปจากการที่ฤาษีดามัตได้ฟังพระธรรมจากพระพุทธองค์ก็ดีจากการสนทนาวิสาสะกับพระสงฆ์ผู้มีศีลบริสุทธิ์ก็ดีท่านฤาษีมองเห็นความสว่างว่าการ หลายถูกขังอยู่ในกรงใหญ่ซึ่งก็คือบ้านเมืองไม่ผิดกับสัตว์ที่เขาขังในสวนสัตว์สำหรับดูเล่นกับร่างกายาและจิตใจของมันห่างไกลจากธรรมชาติที่เคยเกิดอยู่เสมอจึงเต็มไปด้วยความกระวนกระวายกระเสือกกระสนดิ้นรนคนทั้งหลายก็เป็นเช่นนี้ยิ่งอยู่ในบ้านเมืองใหญ่เท่าไหร่ก็ยิ่งไกลธรรมชาติมากเท่านั้นยิ่งห่างไกลธรรมชาติมากเท่าใดจิตใจของมนุษย์ก็จะยิ่งโหดเหี้ยมทารุณเห็นแก่ตัวอย่างที่สุดห่างไกลจากธรรมะจากความเมตตากรุณาจากความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สิ่งใดจะช่วยดับความกระวนกระวายของเพื่อนร่วมชาติทั้งหลายได้นอกจากพระธรรม ผู้ใดจะทำหน้าที่เผยแผ่ธรรมงานอันเป็นมหากุศลอย่างที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบได้นี้พระบรมศาสดาก็ทรงรับรองว่าการให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวงรสแห่งธรรมะชนะรสทุกอย่างความยินดีในธรรมะชนะความยินดีอื่นใดทั้งหมดการเผยแผ่ธรรมานุภาพเท่ากันกับการแผ่สันติสุขให้แก่โลกผู้เผยแผ่ธรรมย่อมเป็นนักบุญไปในตัวมีความปลาบปลื้มใจเป็นผลกำไรแห่งชีวิต ในวันต่อมาท่านฤาษีดามัตได้เข้าเฝ้าพระบรมศาสดาเพื่อแสดงความประสงค์ขออุปสมบทเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนาพระบรมศาสดาทรงมอบหมายให้พระมหากัสสปะเป็นอุปัชฌายะเมื่ออุปสมบท ผู้ใดจะทำหน้าที่เผยแผ่ธรรมงานอันเป็นมหากุศลอย่างที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบได้นี้พระบรมศาสดาก็ทรงรับรองว่าการให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวงรสแห่งธรรมะชนะรสทุกอย่างความยินดีในธรรมะชนะความยินดีอื่นใดทั้งหมดการเผยแผ่ธรรมานุภาพเท่ากันกับการแผ่สันติสุขให้แก่โลกผู้เผยแผ่ธรรมย่อมเป็นนักบุญไปในตัวมีความปลาบปลื้มใจเป็นผลกำไรแห่งชีวิต ในวันต่อมาท่านฤาษีดามัตได้เข้าเฝ้าพระบรมศาสดาเพื่อแสดงความประสงค์ขออุปสมบทเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนาพระบรมศาสดาทรงมอบหมายให้พระมหากัสสปะเป็นอุปัชฌายะเมื่ออุปสมบท ท่านโดยห่างไปเพียง4 เมตรเท่านั้นพระดามัตจึงลืมตาขึ้นมาท่าก็เห็นร่างร่างหนึ่งกำลังนั่งตัวสั่นอยู่ร่างนั้นเปียกโชกไปด้วยเลือดพร้อมยกประนมมือขึ้นก่อนที่จะเอ่ยออกมาว่าช่วยข้าพเจ้าด้วยเถิดท่านพระดามัตกำลังจะเอ่ยถามออกมาก็ปรากฏเสียงตวาดอันดังขึ้นมาว่า อย่ารบกวนพระไปเสียเดี๋ยวนี้พอสิ้นเสียงตวาดนี้ร่างที่โชกไปด้วยเลือดก็หายไปพระดามัตจึงรู้ว่าร่างร่างนั้นไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแต่เป็นกายทิพย์ในภพใดภพหนึ่งท่านจึงเข้าสมาธิตามไปไม่นานนักท่านก็ได้รู้แจ้งว่าเมื่อประมาณ500 ปีก่อนร่างที่โชกด้วยเลือดที่มา ร้องขอความช่วยเหลือจากท่านนั้นเคยเป็นผู้บัญชาการทหารอยู่ที่กรุงราชคฤห์นี่เองเป็นผู้มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในทางทหารแต่ไม่ค่อยได้ออกไปรบมากนัก เพราะในสมัยนั้นเป็นช่วงที่บ้านเมืองสงบสุขเว้นห่างว่างเว้นจากศึกสงครามเขาจึงใช้ชีวิตด้วยความเบิกบานสำราญใจและยังประกอบการค้ามากมายจนมีฐานะมั่งคั่งร่ำรวยโดยส่วนมากจะให้เหล่าบริวารเป็นคนกระทำการต่างๆแทน โดยตัวเขาเองได้ซ่อนอยู่เบื้องหลัง